สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซี8มีข่าวดีนะครับพอดีว่างัวตัวนี้ที่ เอาได้มาจากบ้านหนองหงนะครับปรากฏว่าขึ้นแล้ว สิใส่พอได้ดีนะครับมาตีตกลงของ ครอบครัวเฮาก็เลยสิขอใส่ CY นะครับ096ไอ้หมดเอกของทางโชคเนรมิตฟาร์มนี่นะครับ ว่าท่านได้เข้ากล่องนายฮ้อยซี8จักเทียตอนเนี้ยจัดมาเป็นลูกเขยแบบบ่ได้บอกเจ้าของเพิ่นแล้วนะครับ พอดีว่าแม่นี่ เจ้าของเพิ่นมามันเป็นตาเก็บไว้ได้คู่ว่าท่านก็ได้ว่า แป๊บเดียวมันก็สิขึ้นนะครับก็เลยว่า เก็บไว้ พอดีว่าเพิ่นว่าเดือนนี้ล่ะมันสิขึ้นนะครับเพราะว่า ไอ้ลูก ปีต่อปีนะครับน้องกำไรนะครับน้องกำไรอยู่ทางพุ่นแล้ว ฝนก็กำลังสิตกนะครับฝนกำลังตกลมกับกำลังแห้งพี่น้องถามมาว่าปทุมรัฐฝนตกไปตกแล้วนะครับตอนนี้ ปทุมรัฐฝนเฮาตกแล้ว ยอลูกยอ เอาใจบริการหมอสิงห์ที่เก้านี่นะครับเดี๋ยวจะขอเบอร์หมอสิงห์ให้ มีซีไว้ก็มีอย่างแน่อาในถังตอนนี้ ซีไว้สติงเล่ หมดแดงนะครับ SK 250เดี๋ยว แม่คู่กันสิเจอแท้นะครับ ตัวนี้ใส่ซีไว้ตัวหนาว่าสิใส่ SK 520นะครับ หมอสิงห์นะครับเบอร์โทรยังก็อา
081-059-2204
ครับตอนนี้ในถังหมอสิงห์มี CY นะครับ แล้วก็ CY 096 SK 520สติงเล่ ปูตินยังว่าอา ปูตินบ่ยังแล้วนะครับ ในห้อย C8 ขอจัด CY 096นะครับให้แม่นี่ก่อน นะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับอาสิงห์บริการ 1,000 บาทเพิ่นว่าซ้ำให้อีกเทื่อนึงนะครับถ้าบ่ติดเที่ยวนี้ รอบหน้าอาสิงห์ก็สิมาซ้ำให้อีกรอบนึง มันติดรอบเดียวโลดนะอา เพิ่นว่าแม่นี่สืบมาเพิ่นว่าผสมง่ายนะครับ ขอจัด งัวเฮาจักน้อยมีแต่ไปสนามบ่ได้เบิ่งงัวซอยพ่อจักเทื่อนะครับพอดี มากลับจากสนามสมสนุกเพราะว่างัวขึ้นโชคดีเลยครับมื้อนี้ จัดไปนะครับให้ผ่านนะครับ ท่าพิเศษเลยหมอ ได้ขึ้นไม้ง่อยนะครับ กับคุณพ่อเอาซอยกัน ยอยออีหล่าลูกยอยอบ่เป็นหยังลูก นี่นะครับที่นายฮ้อยซี8ใจอ่อนลูกได้คำใด กะ ช่วงนี้กะ มันถามราคามากกะว่าบ่เปิดนะครับขอปิดราคาไว้ก่อน ขอเบิ่งลูกซีไว้เป็นของกับของนะครับจักตัวหนึ่ง แน่นะครับเป็น สิริมงคลกับฟาร์มผสมงัวเลือดลอยไว้ จะฝากถามราคานะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ปิดการขายไว้ก่อน เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว ผสม CY ไปวันที่ 7 เมษายนพุทธศักราช 2562 นะครับอีก9เดือนนับจากมื้อนี้ไปอีก9เดือนบวกลบ10มื้อเดี๋ยวคุณหมอเพิ่นจะเขียนมือกำหนดขอนให้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้กะพอหอมปากหอมคอนะครับรุ่นซอยกันติดติดบ่ติดนะครับพี่น้องขอบคุณ อาสิงห์แล้วก็คุณพ่อพี่ชายหลายๆนะครับที่ซอยกันในหอยซี8ท้ายกล่องอย่างเดียวครับ ขอบคุณหลายๆให้ติดแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว อีก9เดือนคงสิได้ชมผลงาน CY096 นะครับขอบคุณอาสิงห์หลายๆนะครับขอบคุณครับ
แม่นวันที่7บ่เลย
แมนครับ คุณหมอเบิ่งตารางขอดอยู่นะครับ ตารางขอดของคุณหมอเป็นห่วงหนังสือเล่มนี้นะครับ ขอถ่ายเอกสารไว้อยู่นี่นะครับมีมือผสมแล้วก็มือคลอดนี่นะครับไว้หมอก็เพิ่นก็สิเช็ค14 มกราคม ถ้าคลอดก็ไปเจอกัน14 มกราคมปีหน้าอีก9เดือนนะครับ หมอเพิ่นเขียนใบให้อยู่
ของผู้ใดเจ้าของ
นายสมานมูลี เรียบร้อยแล้วนะครับหมอเพิ่นก็สิออกใบจังซี่สมมุติว่าพี่น้องผสมไว้ก็เก็บไว้นะครับหลอดน้ำเชื้อก็สิเป็น CY นะครับบ่ชัด CY096 นะครับ โชคเนรมิตฟาร์มรหัส 03/04 2019 นะครับ โตกิ่งเสียงกิ่งพี่น้องก็น่าจะเห็นในคลิปหลายๆคลิปแล้วครับสำหรับนายฮ้อยซี8ไปสนามร้อยเอ็ดกะ ไปงานบอระบือก็เห็นแต่ถ่ายเพิ่นขึ้นรถนะครับแล้วก็ไปบุรีรัมย์เฮาก็เฮ็ดคลิปตกหวังว่าสิได้ เจอโตกิ่งซีไว้จากมือนะครับขอบคุณ ทางโชคเนรมิตฟาร์มแล้วก็ อาสิงหลายๆนะครับ